สวัสดีครับทุกคน รู้ไหมว่าศิลปินที่ผ่าตัดกว่า 30 ครั้ง แล้วยังสร้างงานศิลปะระดับโลกได้คือใคร ฟรีดา คาห์โลไงครับ ชีวิตเธอคือบทพิสูจน์ว่าความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็นพลังสร้างสรรค์ได้ ตอนอายุ 18 ฟรีดาเจออุบัติเหตุรถบัสร้ายแรง กระดูกหัก เหล็กแทงทะลุ แต่แทนที่จะยอมแพ้ เธอกลับหยิบพู่กันวาดตัวเองตอนนอนเตียง ภาพ The Broken Column นี่ชัดเลย ร่างกายที่แตกสลายเหมือนเสาหักๆ มันคือตัวแทนของความเจ็บปวดที่เธอเจอ แต่ฟรีดาไม่ได้เจ็บแค่กาย ผมประสบอุบัติเหตุร้ายแรงสองครั้ง ครั้งหนึ่งคือรถราง อีกครั้งคือดิเอโก เธอเปรียบเทียบความรักที่เจ็บปวดกับดิเอโก สามีของเธอ กับอุบัติเหตุที่เจอ สิ่งที่ทำให้ฟรีดาพิเศษ คือเธอถ่ายทอดความเจ็บปวดส่วนตัวออกมาเป็นภาษาสากล ใครๆ ก็เข้าใจได้ ไม่ว่าจะเป็นตะปู เสาหัก หรือรากไม้ พวกนี้คือสัญลักษณ์แทนความทุกข์ทรมาน ฟรีดาเปลี่ยนร่างกายที่เคยทรยศเธอให้กลายเป็นผืนผ้าใบ เธอกล้าเปิดเผยความเปราะบาง ความเจ็บปวดที่คนอื่นมักซ่อนไว้ นี่แหละคือมรดกที่ฟรีดาทิ้งไว้ สอนให้เรารู้ว่าส่วนที่เจ็บปวดที่สุดของเรานี่แหละ คือพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ